ฮัลโหลเพื่อนๆ มื้อนี้วันที่
Well, it was.
23
Johnny Vanderbyl was there.
มีนา
He's
มีลูกนกน้อยตัวเนี้ยตกห้างมาอีกละ ตกห้างมาอีกแล้วหัวแตกพร้อม บ่รู้จาก มีนกตัวอื่นจิก แม่เขาจิก หรือเขาตกลงมาหัวฟาดซีเมนต์ก็บ่แน่ใจเบิ่งสภาพ บ่รู้ว่าสิรอดบ่รอด สิลอง อันนี้เขาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อเขารอด บ่แน่ใจว่าเกิดจากหยัง เบิ่งแน่ หัวแตก
Yeah.
สิรักเอาว่านหางอีแขท่า ว่านหางอีแขท่าให้เขา ว่านหางจระเข้นะคะท่าให้เขาตัวนี้ ท่าให้เขา ลองดู ว่ามันสิดีขึ้นบ่
Yeah, no, it would have been good. I thought Wally Davies would have been there too.
เพิ่งเอาออกจากอันในคอกมาตกลงมา
He was Queensland Council.
เมื่อเช้าตกลงมาแล้วสิรักเอาคืนเข้าไปในห้าง ไปเบิ่งรอบบ่ายรอบแลงอีก ตกลงมาใหม่อีกแล้วโอ้ยบอกกลับคืนเข้าไปซะไคจำได้ว่าห้างนั้นมีอยู่4ตัว ก็เลยจับเอาเข้าไปในห้างนั้น บัดตกลงมาใหม่อีก ก็เลยบ่แน่ใจว่าแม่เขาบ่หรือว่าเป็นเพราะอิหยัง คือกันกับ คริสต์มาสกับวาเลนไทน์ น่าสิแม่เขาบ่เลี้ยงเอา แต่ว่าถ้าว่าแม่เขาบ่เลี้ยงเนียงก็ใหญ่ๆนั่นเนียงบักใหญ่
Mm-hmm.
ก็เลยบ่แน่ใจว่า เกิดจากหยัง ลองเลี้ยงเขาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเฮามาเบิ่งกันต่อไปว่าเขาสิ รอดบ่
Yeah.
โอเคโอเคพาเพื่อนๆมาเบิ่งนกน้อยตกห้าง อีกแล้ว
Yeah. No, the best place is home at the moment, I think.
โอเคค่ะพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ บ๊ายบาย